สวัสดีค่ะ ขวัญค่ะจาก Sim Property นะคะ วันนี้นะคะ ขวัญก็จะพาทุกท่านนะคะ มาชมบ้าน Pool Villa สร้างใหม่นะคะ ใจกลางเมืองเชียงใหม่ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรติพิเศษนะคะ จากเจ้าของสุดหล่อค่ะเขาจะพาเรานะคะ มาชมบ้านด้วยตัวเองค่ะ เราเข้าไปชมด้านในเลยค่ะ นี่จะเป็นประตูเล็กนะคะ
อ้าวสวัสดีครับ
โอ้ อันนี้คนสวนหรือเปล่า
ใช่ครับวันนี้ผมรับบทเป็นคนสวนครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่ก็เป็นคุณฮอนด้านะคะ เจ้าของบ้านค่ะ
ครับ
ก็คือจะทำทุกหน้าที่เลยใช่ไหมคะพี่
ถูกต้องครับผม
ก็คือสร้างเองออกแบบเองแล้วก็
อยากจะขายเองด้วยครับ
รดน้ำดูแลอ๋อสวยมากเลยอะคือเข้ามาปุ๊บก็คือเห็นสระว่ายน้ำเลยเนาะ
ถูกต้องครับ
อ๋ออันนี้พื้นที่เท่าไหร่นะคะพี่บ้านหลังนี้
พื้นที่ดิน100 ตารางวา
100 ตารางวา
500 ตารางเมตรพื้นที่ใช้สอย500ตารางเมตรครับ
อ๋อ ก็คือใช้สอยได้เต็มที่เลยเนาะใหญ่ใหญ่มากนะคะที่สำคัญก็คือใกล้ใกล้เมืองมากเลยใช่ไหม
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
อยู่โซนแถว
ห่างจากเมย่า1 นาทีครับ
โอ้ก็คือเป็นแหล่งทำเลแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่เลย
ถูกต้องครับ
ก็คือเข้าออกเดินทางใกล้สนามบินใกล้แหล่งห้างสรรพสินค้าใกล้มชด้วยเนาะ
ครับ คือบอกได้เลยว่าใกล้ทุกครับ นี่นะครับ
อืม
จะมีสระว่ายน้ำอยู่ด้านนี้ครับ
อ๋อ น่าลงว่ายมากเลยอ่ะ
ถูกต้องครับคุณขอลองมานั่ง สัมผัส feel นะ
อืมแล้วก็มีเหยื่อตกปลา
อ๋อนั้นสระน้ำตกปลาอันนี้คือสระว่ายน้ำครับคุณหวาน
อ๋อ อันนี้ระบบอะไรนะคะพี่เกลือหรือว่าคลอรีนคะที่นี่
เป็นระบบเกลือครับ
เกลือนะคะ
ถูกต้องครับ
อันนี้ลึกลึกลึกมากไหมคะเนี่ย
1.5 เมตรครับแล้วก็ความกว้างนี่3 เมตร
อื
ยาว7 เมตร
ม
ตามช่องเก็บ
น่าไหว้มากเลยอะยิ่งอากาศร้อนๆเนี่ยเนาะ
ถูกต้องครับ
จัดปาร์ตี้จัดอะไรก็คือจัดโซนนี้ได้เลยเนาะเป็น pool party
ถูกต้อง ต้อง
อืมสวยมากเลยค่ะพี่ อันนี้ก็เป็นโซนของโรงรถใช่ไหมคะพี่
ได้ครับ
อันนี้จอดได้ประมาณกี่คันนะคะ
ถ้าเป็นรถจักรยานยนต์แบบนี้จอดได้ประมาณ40คันเลยครับแต่ว่าถ้าเป็นรถยนต์จอดได้3
โอ้
คัน
คือกว้างกว้างมากเลยอะแต่ละล็อกแต่ละล็อก
ถูกต้องครับ เดินเข้ามาด้านนี้ก็จะเป็นส่วนของชั้นวางรองเท้านะครับ
อืมอันนี้ใส่ได้ประมาณกี่คู่อะคะ
จะมี4
สี่ล็อก
ล็อกนะครับรวม80คู่
คู่10คู่เยอะเยอะมากเลยนะคะ
ถูกต้องครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในบ้านเลยดีไหมครับ
ดีเลยค่ะ
ก่อนเข้าไปก็ต้องใส่รหัสนะครับ
ก็คือที่นี่จะใช้เป็นระบบดิจิตอลเนาะใช้เป็นรหัสหรือว่าคีย์การ์ดก็ได้ใช่ไหม
ถูกต้องครับ และก็มาถึงครัวฝรั่งครับ
อ๋องั้นเป็นก็คือถ้าเราเข้าจากประตูหลักมาใช่ไหมคะเราก็จะมาเจอกับครัวครัวฝรั่งก่อน
ถูกต้องครับสามารถเวลาถืออะไรแล้วก็สามารถมาดอกได้ตรงนี้
อืมเฮ้ยก็ง่ายดีนะคะแบบไม่ต้องขนไปไกลเลย
ถูกต้องครับ
อืม อ๋ออันนี้อะไรนะคะพี่
ตรงนั้นเป็นเครื่องล้างจานครับ
อ๋อก็คือที่นี่ก็คือครบทุกอย่างเลยเนาะสิ่งอำนวยความสะดวก
ถูกต้องครับ
อ๋อเครื่องล้างจาน
เครื่องล้างจานเปิดให้ดูครับ
อืมอ๋อมันล้างได้เยอะเลยค่ะ
ถูกต้องครับผม
ประหยัดเวลาดีค่ะส่วนตรงนี้ก็เป็น อ๋อต้องเปิดด้านนี้อ๋อถังขยะ
ถูกต้องครับ
ก็คือสมมติว่าเราทำอาหารแล้วก็จะทิ้งเศษขยะก็คือ
ง่ายดีครับ
โอ้ใกล้มากเลยเราไม่ต้องแบบ
ถูก
ย้ายไปย้ายมาเนาะอืม
ครับ
ก็
ตู้เย็น
ตู้เย็น
ตู้อบไมโครเวฟตู้อบ
โอ้
เค้กอะไรอย่างเงี้ยครับ
โหครบมากเลยอะ
ครับแล้วก็
เหมาะกับแม่สีเรือนแบบน้องมากเลยอะ
ถูกต้องครับคุณขวัญแล้วก็ทุกชิ้นจะเป็นระบบความร้อนหมดครับ
อืมโอ้ยคือแบบไม่ต้องมีเสียงแบบตึงตังตึงตังเลยใช่ไหมคะพี่
ถูกต้องครับ
โอ้ยดูไฮโซ โอ้ยครบมากเลยอ่ะตรงนี้ก็เป็น
เหมาะกับคุณขวัญมากเลยนะครับ
เตา นั่นสิคะแบบแม่บ้านแม่เรือนมากวันนี้มาม่าผัดพรุ่งนี้มาม่าต้ม
ถูกต้องครับผม
<laughs> อันนี้เป็นสไตล์แบบไหนนะคะพี่การตกแต่ง
เป็นสไตล์ modern craft ครับ
โอ้แล้วก็เป็นโซนต่อไปเลยใช่ไหมคะพี่ขา
ถูกต้องครับผม
เป็นโซนของห้องไหนเอ่ย
เป็นห้องครัวไทยครับ
ห้องครัวไทยนะคะก็คือสำหรับทำอาหารที่มีกลิ่นแรงนะคะ
ครับแรงไม่แรงก็ครัวไทยทำได้ครับ
อืม อ๋อโอเคค่ะอันนี้ก็อุปกรณ์ก็คือครบเหมือนกับครัวฝรั่ง
จริงๆคบกับเหมือนครัวฝรั่งไหมก็ตามที่เห็นนะครับคุณขวัญ
ใช่ใช่ก็คือจะอุปกรณ์น้อยกว่าแต่ก็คือเน้นความสะดวกสบายมากก็คือตรงนี้เป็นเตานี่ก็เป็นอ่าง
ใช่ครับไว้สำหรับทำ
อ่างล้างเลย โอ้
ของหนักอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คือเครื่องดูดควันก็ดูด
ดูดข้างนอกได้เลยใช่ครับ
เศษสารทุกอย่างเลยอุ้ยดีมากเลยอ่ะ แล้วตรงนี้ก็เป็นโซนของซักล้างใช่ไหมคะพี่
การซักล้างใช่ครับถูกต้อง
ก็คือทั้งเครื่องอบผ้า
และเครื่องซักผ้า
โอ้ก็คือ อันนี้คือถ้าพี่ขายก็คือยกให้หมดเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับแต่ไม่ต้องยกหรอกครับมันจะหนักนิดนึง
อุ้ยดีจังเลยอ่ะ อ๋อมัน ตั้งอยู่แล้วเนาะโอ้
เอาให้ไปเลยไม่ต้องยก
ดีจังเลยค่ะไม่ต้องยก
ครับคุณขวัญแล้วก็ต่อไปนี้ครับ เรามี courtyard กลางบ้านครับเขาเรียกว่า courtyard
อื ม
อันนี้คือต้นเหลืองเชียงรายนะครับ
อืมถ้าเราเลี้ยงแมวเราก็ให้เขาวิ่งขึ้น
แล้วแต่แมวจะวิ่งขึ้นหรือจะวิ่งลง
อ๋อ
แล้วแต่แมว
บางทีเราก็ไต่ขึ้น
ใช่ ถูกต้อง แล้วก็พอมาถึงตรงนี้ก็จะเป็นโซนของ ห้องนั่งเล่น
อืม
เราจะมี double volume ซึ่งโล่งมากครับใหญ่มากสูง7 เมตรครับ
ค่ะแล้วอันนี้ก็เป็นในโซนของโต๊ะรับประทานอาหารนะคะ
ทานข้าวใช่ครับ
โอ้ย โต๊ะขนาดใหญ่เลยเนาะนี่ก็เป็นเหมือนแบบถ้าเรากินข้าวไปก็ตักน้ำพริกน้ำปลาจากนี่ใช่ไหมคะพี่
อย่าไปคิดอย่างนั้นครับคุณขวัญ อันนี้เป็นโต๊ะไม้สักแท้นะครับ
อ๋อ
ไม้สักพม่าครับผม
ใช้แบบดีมากเลยอ่ะ ดูแข็งแรงเนาะ
ใช่ครับ
ปลวกไม่กินใช่ไหมคะพี่ไม้สัก
ไม้สักส่วนมากผมจะไม่กิน
แล้วตอนนี้ฝั่งนี้ก็คือมองเห็นสระว่ายน้ำ
ใช่
ได้เลย
ใช่ครับน้องเห็นไหมครับคุณบอกน้องเห็นสระว่ายน้ำเนาะ
อ๋อเห็นค่ะขวัญเห็น ตายังดีอยู่ค่ะน้องแบบชอบแบบนอนนอนยาวได้เลยอ่ะ
งั้นเดี๋ยวผมนั่งตรงนี้คุยกับครูขวัญ
แล้วน้องก็นอนคุยใช่ไหม
แล้วแต่เลยครับ โซฟาเนี่ยเป็นโซฟา
โอ้
จากอิตาลีนะครับ
นุ่มมากเลย อืมทุกอย่างคือแทบจะนำเข้าหมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับค้างแค่ส่งออก
ความจริงขวัญเป็นคนที่นอนนอนได้ทุกที่เลยนะ ใช่
แต่ถ้าเพื่อนมาส่วนมากก็ต้องนอนห้องนั่งเล่นเนาะสมมติถ้าสมมติจะค้างที่นี่
ใช่ ใช่ก็คือไม่ให้เพื่อนนอนห้องดี
แต่ก็ เป็นโซฟาที่นำเข้าครับ
ๆอืม อันนี้ไม่ทราบว่าต้นอะไรนะคะพี่คะ
นี้เรียกว่าต้นมอนสเตล่าครับ
ใหญ่มาก อืม
สวยไหมครับคุณขวัญ
สวยมากเลยค่ะ ใบแบบใหญ่ใหญ่มากเลยเนาะ
ครับ
แล้วตรงนี้ก็เป็นบริเวณที่ไว้ใส่ของอเนกประสงค์หน้าทีวีเนาะ
ใช่ครับถูกต้องครับเป็นทุกอย่างทุกชิ้นของเราเราทำเองเป็นระบบ soft close หมดเลยนะครับ
อืม
ลองปิดดู มันจะค่อยๆปิด
โอ้ยก็คือไม่มีเสียงเลยเนาะ ก็คือต่อให้ทะเลาะกันปึ้งปังปึ้งปังก็คือที่นี่ก็จะเงียบเงียบมากอุ้ยไฮโซอ่ะแบบเป็นบ้านแบบผู้ดีมาก
ใช่ครับเป็น soft close ไม่มีเสียงถูกต้องครับ ถูกต้องครับผม
เหมาะกับน้องมากเลยอ่ะ โอ้ทำอะไรคะคุณพี่
อ๋อกำลังดูสวน
อ๋อคือถ้าใครมาบ้านนี้นะคะเราอยากดูสวนแล้วก็ต้องมาเกาะ
ใช่มันจะมี
เกาะดูใช่ไหมคะ
feel feel good อะฮะ
โอ้โหคือถ้าเราไม่เกาะก็คือจะไม่กูด
ดูสวน ก็เหนื่อยดูสวนก็หายเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ต้องมีท่าเฉพาะโอเคค่ะ
ประมาณนั้น ถ้าอยากจะนำผมอยากจะนำเสนออันหนึ่ง
อะไรคะ
บันไดเนี่ย กว่าจะทำเสร็จใช้เวลา
2 วัน
2 วันสำหรับการขันน็อตชิ้นนี้
โอ้โห
แต่ว่ากว่าจะเป็นอย่างเงี้ย
2 ปี
4 เดือน
อ๋อโอเคค่ะ นานนานมาก
4 เดือนเสร็จแต่ว่ายังไม่เสร็จหมด
คือ คือช่างไม่มาเหรอคะหรือว่า
ประมาณนั้นครับ ช่วงนั้นไม่จ่ายเงินช่างเลยครับช่างก็เลยไม่มามันก็เลยนาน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 ไปก็เลยกว่าจะเสร็จ
โอ้ อ๋อ ใช่อะสี่เดือนเลย
ใช้ไปปีกว่า
อ๋อเป็นปีกว่าอ๋อเข้าใจแล้วค่ะบ้านหลังนี้สร้างกี่ปีนะคะพี่
2 ปีครับ
2 ปีก็คือความจริงอะไม่กี่เดือนก็เสร็จแล้ว
ใช่ถูกต้อง
แต่เราไม่จ่ายตังค์ช่างก็เลยไม่มา
จ่ายครับจ่าย
อ๋ออ๋อเราจ่ายช้า
จ่ายจ่ายช้า
อ๋อโอเคค่ะ อันนี้ก็เป็นห้องนอนด้านล่างนะคะ
ห้องนอนด้านล่างครับสามารถ
มองเห็นสระว่ายน้ำด้วย
ใช่ห้องนอนด้านล่างสามารถ เอาไว้สำหรับ รับแขกก็ได้หรือว่า ให้ผู้สูงอายุอยู่
ใช่ใช่
ก็ได้
เหมาะเลยเนาะ
เหมาะเลยครับ
นี่คือถ้าตื่นมาตอนเช้าก็คือสามารถเดินลงสระว่ายน้ำได้เลย
ใช่ครับ
โอ้โห
แต่ถ้าเดินขึ้นก็ ใส่ผ้าเช็ดตัวแล้วก็เข้าห้องน้ำด้านนี้ได้เลย
อ๋อ อันนี้ก็มีห้องน้ำในตัวใช่ไหมคะพี่
มีห้องน้ำในตัวทุกห้องครับ
อืมโอ้ห้องน้ำก็กว้างเนาะ
อันนี้เป็น walk-in closet ใช่ครับ walk-in closet ขนาดเล็ก
อืม
แล้วก็เดี๋ยว ห้องน้ำก็ สวยไหมครับห้องน้ำคุณขวัญ
สวยมากเลยค่ะคือแบบ มีความเป็นแบบธรรมชาติ
ตรงไหนครับ
เห็นต้นไม้ด้วยอ่ะ
อ๋อ
คือถ้าเราแบบว่าอยากแบบธรรมชาติมากๆก็คือเราก็เปิดม่านเนาะ
ใช่ครับ
ปรับม่านโอ้โห
ก็จะเห็นต้นไม้ข้างนอกเลยครับ
อาบน้ำแบบธรรมชาติรายล้อมนะคะ
ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปดู อีกห้องด้านบนกันครับ โอ้โหคุณขวัญดูสิ
หูอะไรคะเลข
ไม่
โอ้
ไม้สักอีกแล้ว
ถ้าเราถูกไปมันจะมีเลขไหมอะพี่
ทั้งหลังเลยฮะไม้สัก ก็คือถูจะไม่มีเลข
อืม
เลขนี้ให้ไปนอนในห้องนั้นแล้วก็ฝันเอา ฝันแล้วถึงจะไม่ซื้อเลข
เนี่ย
ใช่ครับ นี่ครับเป็นไม้สักทั้งหลังเลยนะครับ
อืม
ประตูก็ไม้สักครับ เดี๋ยวเราพามาดูห้องนี้ครับ ซึ่ง แตกต่างจากห้องข้างล่าง
ทำไมคะมันต่างยังไงนะ
ทุกอย่างนะครับ เอามันเหมือนห้องข้างล่างเหรอครับ
แล้วดูมันมีเตียงมีหมอนมีอะไรเหมือนกัน
ไม่ก็มันมีห้องนอนก็ต้องมีเตียงมีหมอนถูกต้องแล้วเนาะแต่ว่าแตกต่างคือดีไซน์การตกแต่งสี
อ๋อ อื ม เออสวยสวยดูหรู
อะไรเงี้ย
นี่ก็ยังลงสระได้เหรอ
แล้วก็ห้องนี้ก็ take view อะไรนะต้นไม้
อืมให้ความรู้สึกธรรมชาติมากเลย
ถูกต้องครับ ทุกห้องเราจะเห็น ธรรมชาติครับ
อืม
จริงๆตรงนี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนเป็นห้อง โต๊ะทำงานในห้องนั่งเล่นไม่ในห้องนอนก็ได้
อุ้ยไม่ทำงานแล้วอะพี่ ขี้เกียจ
ห้องน้ำชั้นบนก็ เห็นธรรมชาติเหมือนกัน
โอ้ก็คือเปิดม่านเนาะ
ใช่ครับเปิดมาก็เห็น
ก็สามารถเห็นวิวได้เลย
ใช่ครับ
โอ้เราอยู่ในส้วมเราก็ยังสามารถถ่ายรูปเซลฟี่กับยาย่าได้โอ้โห
ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง แต่ตรงเนี้ยเวลา นั่งชักโครกเนาะ
เราก็มาบังหน้าเรา
ใช่
ใช่ไหมเอาพี่ลองสาธิต
ถึง นี่ไง จริงๆมันต้องอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยเข้ากับธรรมชาติ
แล้วก็เซลฟี่
เดี๋ยวเราไปดูห้องอื่นกันต่อครับ
ค่ะ
ก่อนที่จะไปห้องอื่น อยู่ตรงนี้เราก็จะเห็นนี่ฮะ
โอ้
ห้องนั่งเล่น
ถ้าเราอยากสนุกก็คือทำสลิงแล้วก็โหน
ลบ คิดว่าไม่น่าจะตอบโจทย์ ไม่ค่อยเป็นผู้ดีเท่าไหร่บ้านหลังนี้สำหรับผู้ดีครับอยู่ เดี๋ยวเราพาไปดู
ดูแล้วเห็นแบบเป็นธรรมชาติไงแบบแล้วก็โหนสลิงไปฝั่งนู้น
ไม่เราไปดูห้อง master bedroom ดีกว่าครับคุณขวัญ เข้ามาดูเลยครับตอนนี้ห้องนี้จะออกแบบให้มันเหมือนถ้ำ
โอ้ แล้วเราไม่อ๋อก็คืออ๋อเหมือนอยู่ถ้ำ
เดี๋ยวเราเปิดนะ อุ้ยไม่ใช่ นี่
เหมือนเราเป็นคนป่า
เห็นไหมฮะ ไม่ใช่ครับ
อ้าว
ออกแบบให้มันดูเหมือนถ้ำเฉยๆแต่เราเป็นคนในเมืองนี่แหละครับ
อ๋อ
แล้วก็ห้องนี้ก็ take view ธรรมชาติอย่างนี้เลย แล้วก็จะเห็น สระน้ำ ชัดขึ้น
โอ้ยวิวดีมากเลยอันนี้
ถูกต้องครับ
ก็คือถ้ามีเพื่อนสาวๆมาก็คือเราก็ส่ง
ให้ขึ้นมาข้างบนนี้ได้เลยครับถ้ามีสาวๆอยู่ข้างล่างอาจจะไม่ตอบโจทย์ต้องขึ้นมาข้างบน
อ๋อ อ๋อ <laughs> เป็นมนุษย์ถ้ำ ครับพี่
ใช่ครับถูกต้อง
<laughs> อันนี้เป็นโซนอะไรคะพี่
อ๋อก่อนจะเข้ามาก็จะมีห้อง walk-in closet ครับ
อืม อุ้ยพื้นที่กว้างมากเลยอ่ะ
ถูกต้องครับ
ห้องนี้ใหญ่ใหญ่มาก
อันนี้โซนแต่งหน้าของผู้หญิง
อืม
แล้วก็ อ่างล้างหน้าก็เป็น his and her
โอ้โห ก็คือ อยู่คนเดียวไม่ได้ ห้องนี้
อยู่ได้ก็ได้ครับอยู่ไม่ได้ก็ไม่ได้
มันมีอ่างด้วยเนาะ
ถูกต้องครับสำหรับคนที่ชอบอ่าน
แสดงว่า ใช่ก็ง่ายๆค่ะเจ้าของชอบอ่างก็เลยแบบ
ใช่ครับ แต่ไม่ได้ไปไหนก็เลยซื้อ
เพื่อ ตัวเองนั่นแหละค่ะ
มาไว้เอง
เป็นความชอบส่วนตัว
ถูกต้องครับ คุณขวัญอยากไปชมห้องไหนอีกครับ
มีอันนี้มีเราชมมาแล้วกี่ห้องนะคะ
ตอนนี้ชมมาแล้ว3ห้อง
สาม สามเนาะ
จริงๆบ้านหลังนี้4ห้องนอน
ค่ะ
5ห้องน้ำแต่ว่าอีกห้องนึงเผื่อลูกค้าอยากได้เป็นห้องทำงานแล้วก็ยังไม่ได้บิวไว้ให้
อืม ก็ยังเป็นห้องเปล่าเนาะ
จะทำเป็นห้องนอนก็ได้หรือทำเป็นห้อง
ห้องพักห้องทำงานได้หมดเลยเนาะ
ทำงานก็ได้ ถูกต้องครับ
วันนี้ก็ยังมีห้องน้ำในตัวอยู่เนาะ
ถูกต้อง
อุ้ยอันนี้มองเห็นแบบ กับด้านนอกเลย
ใช่ครับห้องน้ำนี้ก็เห็นต้นเมืองเชียงราย
ก็คือถ้าเรา ทำธุระอยู่หรือว่าทักทายกับเพื่อนที่อยู่อีกห้องหนึ่ง
ด้านล่างได้ใช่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 
ดีค่ะ
ถูกต้องครับ
ไม่ต้องเสียเวลาเดินลงไปคุย
ถูกต้องครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณขวัญขึ้นไปดูวิว rooftop ของเรานะครับ
ได้เลยค่ะ
มาเลยครับ โอ้โหขออนุญาตใส่แว่นตานะครับ นี่ครับวิวดอยสุเทพ
อืม
เป็นสีนี่นอ
<laughs>
เชิญครับคุณเอิร์ธเพื่อนบ้านของเราครับ อันนี้คือเพื่อนบ้านใหม่ที่จะมาอยู่ในแปลงจี นี่ครับบรรยากาศรอบๆก็จะมี ธรรมชาติที่ลงตัวครับ สวยไหมครับคุณขวัญ rooftop
สวยค่ะ
สำหรับบน rooftop เนี่ยนะครับ ก็สามารถจัดปาร์ตี้ได้เนี่ยมีโซนพื้นที่ว่างให้ทำปาร์ตี้ได้เยอะเลยครับ แล้วจริงๆ location ตรงเนี้ยใกล้ทุกอย่างเลยครับ ศาลากลางเนาะ เมย่าสนามบินดูเครื่องบินกำลังขับผ่าน เราไม่ใช่หมานะครับจะกลัวเครื่องบินได้ คุณขวัญเป็นไงบ้างครับชอบไหมครับบ้านหลังนี้
สวยค่ะชอบมาก ใกล้เมืองด้วยค่ะ ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ Honda
ครับขอบคุณเช่นกันครับผม
อย่างสูงเลยค่ะที่มาเป็นเกียรตินะคะให้กับขวัญในการพาชมบ้านค่ะแล้วก็ท่านใดนะคะสนใจบ้านนะคะก็ติดต่อสอบถามขวัญได้ทางเพจ Sim Property นะคะแล้วก็พี่อยากมีอะไรฝากไหมคะแบบว่าเป็นหลังอื่น
ครับเดี๋ยวไปหลังอื่นผมจะไปรีวิวพร้อมกับคุณขวัญเพิ่มเติมนะครับ ยังไงวันนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
ๆค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ